สวัสดีค่ะ ชวนคิดชวนคุยในวันนี้นะคะ เรามาพบกับแขกรับเชิญของเรานะคะ ท่านดรกชพันธ์บุญงามสมค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ กับประเด็น Paperless School ลดภาระครูก้าวสู่โรงเรียน Digital ค่ะ ซึ่งเป็นการดำเนินการในการขับเคลื่อนลดภาระการประเมินของสถานศึกษานะคะ ตามที่สพฐได้มอบหมายให้สำนักติดตามเรานะคะ รับผิดชอบดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสพฐมาอย่างต่อเนื่องตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะค่ะ และในส่วนที่สำคัญนะคะ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาท่านเลขาธิการกพฐได้ดำเนินการตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มากำหนดทิศทางในการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อตอบโจทย์ยุค Digital นะคะ ในระยะเร่งด่วนที่เราได้ดำเนินการก็คือในการลดใช้กระดาษให้เป็นศูนย์นะคะ ซึ่งสพฐได้มีประกาศมาตรการลดภาระการรายงานของสถานศึกษา โดยให้ทั้งในส่วนกลางเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาทั่วประเทศนะคะ ได้ลดการใช้กระดาษค่ะ แล้วก็ใช้ Digital นะคะ เพื่อมาช่วยในการพัฒนา แล้วก็จัดการศึกษามากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ในลำดับแรกนะคะ จะขออนุญาตเรียนถามท่านผอ.สตผ.ค่ะ ว่าในการดำเนินการในการลดภาระการประเมินนะคะ ของสถานศึกษา เพื่อลดภาระครูลดการใช้กระดาษ โดยใช้เทคโนโลยี Digital มาช่วยนะคะ สตผ.มีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะท่านผอ.ค่ะ
ค่ะสำหรับสำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านเลขาธิการกพฐนะคะและก็ได้มีความพยายามที่จะดำเนินการลดภาระการประเมินและการรายงานของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและสพฐค่ะ ตั้งแต่การกำหนดแนวทางหกลเพื่อลดการประเมินในภาพรวมของสพฐทุกระดับและยกระดับการลดภาระครูค่ะ ซึ่งสพฐ ได้แจ้งประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประกาศณวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องมาตรการลดภาระการรายงานของสถานศึกษาเพื่อให้หน่วยงานในสังกัดทุกระดับได้ดำเนินการเพื่อลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะโดยให้หน่วยงานในสังกัดมีการรับส่งหนังสือราชการการจัดทำเอกสารการจัดทำรายงานข้อมูลต่างๆโดยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์และมีการจัดส่งไฟล์เอกสารและการรายงานข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะยกเว้นเอกสารที่สำคัญและก็จำเป็นอย่างเช่นเอกสารการเงินเอกสารการบริหารงานบุคคลและเอกสารลับนะคะ เพื่อที่จะสามารถพิจารณาให้เอกสารเหล่านี้ต้องใช้เป็นกระดาษฉบับจริงนะคะแล้วก็ดำเนินการจัดส่งได้ปกติตามความเหมาะสมนะคะและสำหรับการจัดเก็บข้อมูลและการรายงานต่างๆจากสถานศึกษาก็ขอให้มีการคำนึงถึงความซ้ำซ้อนของการจัดเก็บข้อมูลและ ลดเลิกการเก็บข้อมูลจากสถานศึกษาในกรณีที่มีการจัดเก็บข้อมูลผ่านระบบหรือข้อมูลสารสนเทศนะคะของสำนักงานในส่วนกลางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะจากการตรวจสอบการดำเนิน การประเมินผลการปฏิบัติงานและเลื่อนเงินเดือนประจำปีของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาและเขตพื้นที่หลายแห่งก็ยังพบว่ายังมีภาระงานที่ จะต้องยังจัดทำเอกสารผลงานทั้งรูปเล่มรายงานและก็การจัดนิทรรศการการนำเสนอผลงานเพื่อรับการประเมินอยู่นะคะซึ่งตรงนี้ทำให้เกิดความไม่สบายใจแก่คุณครูและก็ทางสพฐที่ได้รับเรื่องราวต่างๆที่ส่งมาจากเขตพื้นที่และก็สถานศึกษานะคะสพฐก็ได้มีการเน้นย้ำสั่งการและมีหนังสือแจ้งไปอีกครั้งนะคะเพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่และสถานศึกษาได้ตรวจสอบเน้นย้ำและกำชับสถานศึกษาผู้บริหารทุกแห่งนะคะให้งดการจัดนิทรรศการลดปริมาณเอกสารและการจัดทำข้อมูลผลงานที่เป็นรูปเล่มนะคะเพื่อรองรับการประเมินผลการปฏิบัติงานและเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกตำแหน่งค่ะ
ค่ะท่านผอพอจะยกตัวอย่างให้พวกเราได้เห็นภาพได้ไหมคะว่ามีแอปพลิเคชันหรือเครื่องมือออนไลน์ใดนะคะที่คุณครูเนี่ยสามารถนำมาใช้ในการนำเสนอผลงานหรือในการเพื่อโดยที่ไม่ต้องจัดนิทรรศการนะคะหรือทำรูปเล่มรายงานนะคะเพื่อให้ภาพได้ชัดขึ้นและสถานศึกษาได้นำไปเป็นแนวทางได้อะค่ะ
ได้ค่ะสำหรับผลงานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางสถานศึกษาหรือเขตพื้นที่เนี่ยดำเนินการเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าเพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรกันบ้างรูปแบบต่างๆเนี่ยถ้าเราเห็นในช่องทางสื่อออนไลน์เนี่ยโรงเรียนทั้งหลายคุณครูเก่งมากๆนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็จะมีตัวอย่างผลงานดีๆที่ สามารถเป็นแบบอย่างได้นะคะเพื่อทุกท่านก็จะได้มาเห็นว่าเราจะทำอย่างไรที่ให้ง่ายต่อการปฏิบัตินะคะอย่างเช่นการนำเสนอผลงานการปฏิบัติของคุณครูด้วย Google Sites นะคะซึ่งเป็นโปรแกรมของ Google ที่ให้บริการทางเว็บไซต์ฟรี สามารถสร้างเว็บไซต์ได้ง่ายปรับแต่งรูปลักษณ์ได้อย่างอิสระและก็สามารถรวบรวมความหลากหลายของข้อมูลไว้ในที่เดียวกันเช่นวิดีโอปฏิทินเอกสารอื่นๆทำให้ช่วยอำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างมากในการแก้ไขหน้าเว็บจะเป็นกลุ่มหรือว่าทั้งองค์กรก็ได้นะคะต่อมาก็จะเป็นการใช้แอปพลิเคชัน Padlet นะคะซึ่งถ้าพวกเราอบรม ในเรื่องของการเป็นผู้บริหารศึกษานิเทศหรือว่าครูผู้ช่วยสมัยใหม่เนี่ยถ้าอบรมกับสพฐเนี่ยเราก็จะใช้โปรแกรม แอปพลิเคชัน Padlet อยู่แล้วในการนำเสนอผลงานนะคะซึ่ง Padlet ก็คือแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ที่อยู่ในแพลตฟอร์มสำหรับการระดมความคิดเห็นการแสดงความคิดเห็นหรือการแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกันผ่านกระดาน Digital ใน รูปแบบเสมือน Post-it นะคะที่ติดบนบอร์ดแสดงผลงานทุกอย่างแบบเรียลไทม์นะคะอีกทั้งสามารถโพสต์ทั้งในรูปแบบของข้อความรูปภาพและก็ลิงก์ของเว็บไซต์นะคะนอกจากนั้นก็สามารถ Export ข้อมูลออกมาเป็นไฟล์รูปภาพ พี ดี เอฟ ซี เอส วี และก็สามารถแชร์ไปยังช่องทางอื่นๆได้อีกด้วยนะคะและมีอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ MetaWord ค่ะ MetaWord ก็เป็นแบบฟอร์มเป็นพื้นที่ Digital ที่มีการเชื่อมต่อคอนเทนต์เป็นการสื่อสารระหว่างคนเป็นการพูดพบปะพูดคุยกันแบบเรียลไทม์ในโลกเสมือนจริงนะคะโดยมีตัวอวตารนะคะซึ่งเป็นตัวแทนเราเวลาทำกิจกรรมอะไรใน MetaWord ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์ anywhere anytime แล้วก็การนำเสนองานได้อย่างน่าสนใจค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณท่านผอนะคะก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะก็เป็นตัวอย่างของการใช้แอปพลิเคชันนะคะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันฟรีนะคะที่เราสามารถเข้าไปใช้งานซึ่งในปัจจุบันเนี่ยคิดว่าคุณครูในยุคใหม่อย่างที่ท่านผอบอกก็คือเรามีการอบรมให้ความรู้ในการใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้นะคะเพื่อให้ปรับตัวเข้ากับยุคซึ่งในยุคนี้ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีก็คือว่าการแล้วก็รวมถึงนโยบายรัฐบาลด้วยก็คือเน้นในการใช้ดิจิทัลนะคะเพื่อมานำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะก็คือนอกจากที่ท่านผอได้ยกตัวอย่างมาแล้วนะคะก็ยังมี Canva ตอนนี้ในปัจจุบัน Canva น่าจะเป็นสิ่งที่ที่สำคัญและที่ทุกคนน่าจะต้องเรียนรู้และก็ทำเป็นนะคะและรวมถึงการใช้การจัดส่งเอกสารการรวบรวมงานเอกสารต่างๆผ่านช่องทางของ
อืม ใช่ค่ะ
Google ซึ่ง Google เนี่ยจริงๆก็ยังมีเมนูที่เป็นประโยชน์ที่คุณครูสามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในการจัดเก็บเอกสารต่างๆเพื่อให้เป็นรูปแบบของออนไลน์มากกว่าการใช้กระดาษนะคะซึ่งเราก็พยายามเน้นย้ำในส่วนนี้มาอย่างต่อเนื่องค่ะท่านผอคะนอกจากในการใช้ดิจิทัลเพื่อลดกระดาษตามที่เราได้มีการแจ้งมาตรการเน้นย้ำไปแล้วนะคะในส่วนของสตผเองอะค่ะเรามีช่องทางใดบ้างที่ในการขับเคลื่อนลดภาระของคุณครูซึ่งบางทีอาจจะยังไม่รู้ว่าจะต้องมีการสื่อสารมาถึงพวกเราอย่างไรนะคะสตผเราเนี่ยมีช่องทางใดบ้างคะที่สามารถรับฟังปัญหาหรือประเด็นข้อเสนอแนะที่คุณครูอยากสะท้อนมาถึงพวกเราอะค่ะเราเรามีช่องทางใดที่รับฟังส่วนนี้คะ
อืม ค่ะสำหรับช่องทางติดต่อทางสตผนะคะสตผเราเองก็มี Facebook นะคะ Facebook คลินิกสตผนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสตผได้มี Facebook นี้มาอย่างยาวนานแล้วแต่ว่าเราก็มาฟื้นคืนชีพกันอีกครั้งเพื่อให้เป็นยุคที่ทันสมัยแล้วก็ anywhere anytime จริงๆใครที่มีปัญหาร้องทุกข์หรือว่ารู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับนโยบายหรือว่ายังมีภาระอะไรที่ยังหนักหน่วงอยู่ก็ไม่ต้องไปร้องสื่อที่อื่นนะคะให้มา บอกเล่ากับพวกเราได้นะคะผ่านช่องทางฟัง Facebook ของสพฐนะคะซึ่งเป็นช่องทางรับฟังความคิดเห็นรวมถึงการสื่อสารทำความเข้าใจนโยบายและประเด็นที่อยู่ในความสนใจนะคะเป็นการเสนอ เอ่อนโยบายต่างๆนะคะที่ทันต่อเหตุการณ์และที่สำคัญเราจะนำเสนอตัวอย่างผลงานการขับเคลื่อนนโยบายของสพฐและสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จนะคะซึ่งจะเริ่มออกอากาศเมื่อไรนั้นขอให้พวกเราได้ติดตามรับชมกันทาง Facebook ของสำนัก ติดตามนะคะสำหรับช่องทางการที่เสนอความคิดเห็นเนี่ยวันนี้เราสามารถ ให้ความคิดเห็นได้แล้วนะคะจากที่เราได้ส่งประชาสัมพันธ์ไปช่องทาง ไลน์ ไลน์ โอ เอ ของแจ้งราชการของสพฐเองหรือไม่ก็ Facebook ของสตผนะคะทุกท่านหากมีเรื่องไม่สบายใจหรือว่าอยากจะมีประเด็นอะไรที่อยากให้สตผและสพฐปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาเนี่ยเราพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ทุกความคิดเห็นของท่านจะได้รับการสรุปในการประชุมผู้บริหารทุกวันอังคารค่ะวันนี้ถ้าท่านมีปัญหาอยากเสนอความคิดเห็นอะไรลงมือนะคะวันนี้เปิด ไลน์ได้แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เราจะตอบท่านทันทีค่ะ
ค่ะท่านผอคะก็คือหลายท่านอาจจะกังวลว่าเวลาแจ้งประเด็นในข้อสงสัยหรือประเด็นที่อาจจะเรียกว่าเป็นความทุกข์
ค่ะ
ซึ่งใน Google Form เราเนี่ยคือให้ระบุชื่อหรือสกุลหรือเบอร์โทรด้วย ข้อมูลในส่วนนี้ค่ะหลายท่านอาจจะกังวลว่าไม่อยากจะแจ้งข้อมูล ซึ่งมันเหมือนอาจจะเป็นภาพลบที่สะท้อนไปถึง
โอเค
ในส่วนนี้ท่านที่แจ้งประเด็นเข้ามาค่ะจำเป็นต้องระบุชื่อนามสกุลเบอร์โทรให้เราไหม และข้อมูลที่ส่งเข้ามาค่ะ จะเป็นความลับหรือว่าจะต้องมีการเปิดเผยตัวตนเพื่อการสอบถามเพิ่มเติมอะค่ะ ก็ขออนุญาตในส่วนนี้ เพราะหลายท่านยังกังวลอยู่ว่าแจ้งมาแล้วจะมีประเด็นอะไรกับผู้บังคับบัญชาไหม ในสิ่งที่ตัวเองสะท้อนมา
โอเค ขอบคุณค่ะสำหรับคำถามคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะคะสำหรับผู้ปฏิบัติเพราะว่าวันนี้ที่เราคิดคลินิกสตผขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าเราอยากให้ทุกท่านที่ไม่สบายใจแล้วก็ ไม่ไม่สามารถที่จะไม่กล้าที่จะพูดนำเรียนผู้บังคับบัญชาได้ก็ให้บอกเรา ซึ่งประเด็นที่ให้เขียนก็คือประกอบไปด้วยชื่อเรื่องชื่อเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การสอนตารางคาบสอนที่มากเกินไปหรือว่าการจัดทำรายงานที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบออนไลน์ก็ให้แจ้งประเด็นมาว่า เอ่อยังมีการให้ส่งรายงานเป็นรูปเล่มยังต้องปริ้นบอกให้บอกด้วยนะว่าเหตุเกิดที่ใด เพราะถ้าท่านบอก เอ่อไม่ไม่ไม่ระบุสถานที่อย่างเช่นเหตุเกิดที่จังหวัดจุดๆๆหรือเขตพื้นที่จุดๆๆทับหนึ่ง สองหรือสพมอย่างเงี้ยเราก็จะได้โทรไปถามได้เลยว่าเหตุเกิดเนี่ยจริงไหมแล้วเราเดี๋ยวเรามาจะแก้กันส่วนพอ ในเรื่องของชื่อเราให้เขียนว่าชื่อนามสกุลเนี่ย สำหรับท่านที่อยากเปิดเผยแต่ถ้าท่านไม่อยากเปิดเผยท่านใช้นิกเนมได้นะคะหรือท่านจะขีดแดดก็ได้เพราะว่าในการทำ Google Form เนี่ยถ้าเป็นเครื่องหมายดอกจันหมายถึงข้อบังคับว่าท่านต้องกรอกแต่ถ้าไม่มีดอกจันเนี่ยท่านขีดแดดก็ได้ค่ะและต่อมาหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์ท่านก็สามารถให้ ให้ก็ได้ที่เราต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์เพราะถ้าเราอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเราสามารถโทรหาท่านและทุกอย่างสัญญาว่าจะเป็นความลับแต่ถ้าท่านไม่บอกอะไรเลยอย่างน้อยก็เขียนว่าชื่อชื่อมาตาพี่ชื่อมาตานะพี่ใช้ชื่อตัวเองเนี่ยน่าน่าจะได้นะบอกว่าชื่อมาตา เขาก็จะโทรถามว่าคุณมาตามีปัญหาอะไรข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแต่ถ้าท่านปกปิดทุกอย่าง ไม่ให้เราเรียกชื่อไม่ให้เบอร์ติดต่อกลับ เราก็ไม่สามารถช่วยเหลือท่านได้แต่ถ้าท่านเปิดเผยข้อมูลในเรื่องเนื้อหาที่มีรายละเอียดเหตุเกิดณที่ใดเมื่อวันใดเวลาใด ให้เราแก้ปัญหาช่วยเหลือด้านใดเนี่ยปัญหานั้นจะได้รับการคลี่คลาย ได้ทันทีนะคะและก็ตรงประเด็นตามที่ท่านอยากได้แล้วก็ คิดว่าน่าจะเกิดผลดีแล้วก็มีความสุขกันทั้งครูกับนักเรียนนะคะ
ค่ะก็อย่างที่ท่านผอได้ได้กล่าวมานะคะก็คือในช่องทางของการรับปัญหานะคะประเด็นในการลดภาระครูเนี่ยก็คือเป็นไปตามที่ท่านเลขาธิการนะคะท่านธนุวงศ์จินดาเนี่ยก็ได้มีความห่วงใยนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญว่าถึงแม้เราจะมีการแจ้งมาตรการหรือแนวทางใดๆไปแล้วก็ตามแต่บางทีในการติดตามอะค่ะการติดตามว่าได้ในระดับพื้นที่มีการดำเนินการที่เป็นไปตามมาตรการไหมเพราะว่าเราก็ดูจากช่องทางต่างๆด้วยนะคะก็คือจากสื่อออนไลน์จากเพจต่างๆซึ่งก็รับรู้สะท้อนปัญหาของคุณครูค่ะที่อยากให้มีการเข้าถึงกันที่สื่อสารกันที่มากขึ้นนะคะก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ใช้ช่องทางเพจคลินิกสตผ.ของเรานะคะในการแจ้งปัญหาการดำเนินการตามมาตรการต่างๆหากยังมีพบว่ายังไม่เป็นไปตามแนวทางที่ท่านเลขาธิการนะคะหรือสตผ.เนี่ยได้แจ้งท่านไปแล้วก็สามารถสะท้อนมาได้นะคะก็ในวันนี้เราก็ใช้เวลากันมาพอสมควรนะคะก็ขอบคุณท่านผอ.นะคะสำหรับข้อมูลดีๆค่ะในการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการลดภาระนะคะในการนำเสนองานในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนะคะเพื่อให้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็มีรูปแบบที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะรวมถึงช่องทางในการสื่อสารนะคะเพื่อดำเนินการในเชิงรุกเพื่อลดภาระได้อย่างรวดเร็วค่ะก็พบกับช่วงต่อไปนะคะยังมีประเด็นรายการของเราที่น่าสนใจอีกหลายช่วงนะคะสำหรับช่วงนี้ช่วงนี้ขอบคุณท่านดร.กชพันธ์บุญงามสมท่านผอ.สำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานมากค่ะที่ได้สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเรานะคะสำหรับช่วงชวนคิดชวนคุยในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ